สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ได้
วันนี้อยู่ที่ร้านเมนตราแกรมนะครับ ขาย On ด้านหลังผมนี่
อืม
แล้วก็คุณทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปอ
เดี๋ยววันนี้ คุณทีจะเล่าให้ฟังว่า On มีรุ่นอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ
ได้ได้เลยครับ
อ่ะ มาชุดแรกก่อน
โอเค
เอาคนที่ต้องการรองเท้า support จากแบรนด์ On ครับ
โอเคจริงๆถ้ารองเท้า
มีรุ่นไหนบ้าง
support จากแบรนด์ On ครับพี่ปอต้องบอกว่าจะเป็น
อืม
Cloud Stratus
อ่า
อันนี้พี่ปอหรือเพื่อนๆอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
โอเคครับ
Cloud Stratus ตอนนี้ของเราหมด
ขายดี
ขายดีขายดีของหมด
หมดเกลี้ยง
Cloud Stratus เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ support ที่ดีที่สุดของ On นะครับมันเป็นตัว
อืมอืม
double layer หน้าเท้ากว้างใส่ได้คนน้ำหนักเยอะใส่ได้คนก็จะชอบ
อืม
Cloud Stratus มากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่ง ที่สำหรับผมนะแล้วก็สเปคที่เขาบอกเนี่ยมันสามารถใส่ support ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็คือตัว Cloud Monster ครับพี่ปอ
นี่คู่นี้นะ
Cloud Monster
Monster สีขาวสวย
Cloud Monster เนี่ย สีขาวสวยแน่นอน ข้อดีของ Cloud Monster ก็คือก้อน CloudTec ของเขาเนี่ยมันจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ On มีมาทีนี้ก็คือมันก็จะมีความ
อ๋อ
stable แล้วก็ตัวนี้วิ่งระยะไกลได้วิ่งมาราธอนได้
ครับผม อืม
ใส่แข่งได้ใส่ซ้อมได้ ตัวนี้ก็คือถ้าส่วนใหญ่คนที่เคยใส่
อืม
Stratus แล้วเนี่ยคือเขาบอก Monster เนี่ยก็จะดีกว่า
อ่า
เพราะเขาชอบกว่าอาจจะไม่ได้ดีกว่าแต่เขาชอบกว่าเพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่า Stratus
อ๋อได้ดีเรื่องน้ำหนัก
เพราะ Stratus จะหนัก ได้ดีเรื่องน้ำหนักแล้วก็มันก็ยังมีความ support แล้วก็ stable อยู่
อืม
จะแตกต่างกับ Stratus ก็คือตรงที่ว่า CloudTec ของ Stratus จะเป็น2ชั้น แต่อันนี้จะเป็นชั้นเดียวแต่ว่าใหญ่
อืมฮึ
ก็จะได้เป็น Monster
อืมอันเนี้ยสาย
นะครับ
support
ใส่ได้
ใครอยากได้จาก On เนี่ยก็คู่นี้เลย Cloud Monster ได้เลย
ใช่ จริงๆสายไตรกีฬาหรือสายแบบคนที่แบบเคยไปวิ่งไอรอนแมนอ่ะเขาบอกว่าเวลาเขาไปว่ายน้ำเสร็จเขาปั่นจักรยานแล้วเขาลงจากจักรยานมาใส่
ครับ
Monster เขาบอกว่าสบายมาก
อ๋อเหรอ
นุ่มมากเพราะว่าเขาบอกเวลาปั่นจักรยานปุ๊บเท้าเขาจะบวมเขามาใส่ Monster แล้วก็จะจบใส่สบายเลย
อืม อืม อ๋อโอเค
ประมาณนั้นก็ลอง Monster กันดูได้
นี่นะครับ
อันนี้ขายดีมากนะครับ Cloud Monster
ออกมาหลายสีแล้วด้วยจำได้ว่าสีแรกสีม่วง
ออกมาหลายสี สีม่วงใช่คุณปอได้เป็นสีม่วงไปเหมือนกันเนาะปีที่แล้วตอนนี้ก็
ใช่
มีมาทั้งหมดโอ้น่าจะประมาณ 6-7 สีแล้ว
อ๋อ
ออกมาเยอะมาก Cloud Monster แนะนำให้มาลอง
ครับผม
นะครับ
แล้วมีรุ่นไหนบ้างครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ 7,000 ครับ
ประมาณ 7,000 บาท
7,000 บาท Cloud Monster
มีรุ่นไหนบ้าง support support support
จริงๆถ้า support ตอนนี้ก็จะไม่ได้มีแล้วก็จะมี Monster ที่จะใกล้เคียงกับ Stratus ถ้างั้นเราไป Daily Trainer กันไหม
โอเคครับ ได้ครับ
โอเค Daily Trainer ตอนนี้ก็จะมี
อันนี้เพิ่งมาเลย
ตัวนี้ เพิ่งออกมาเลยครับพี่ปอ
นี่
Cloud Surfer
Daily Trainer ใส่ซ้อมทุกวันทุกโอกาส
ใช่ ทุกโอกาสใส่สบายมากคือจริงๆตัวนี้คือต้องบอกว่ามันเป็น Daily Trainer ที่สำหรับผมนะฮะแล้วก็สำหรับสเปคของ
ครับ
On เนี่ยคือมันให้ความ support ได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่เชิง support แต่ให้ความรู้สึกที่นุ่ม
อืมฮึ
แล้วก็ใส่สบายเท้าเนาะเพืราะด้วยของไอตัว
อ ม
CloudTec Phase
อืม
ที่สังเกตได้ว่าก้อน Cloud เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวอื่น
ถ้าเทียบกับตัวนี้
ใช่
Cloud Go
เทียบกับตัว Cloud Go พี่ปอลองให้ดู
นี่ เห็นไหม
ก้อน Cloud มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆเนาะก้อน Cloud จะเป็นสี่เหลี่ยมๆแต่อันนี้จะเป็น
อ่า
Cloud Tech Fade
อ่า
ใช้คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี FEA ในการประมวลผล
แล้วมันดีขึ้นยังไงครับ
ทำให้ได้ มันจะทำให้ตัวรองเท้าตัวนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมี Speedboard อีกต่อไป
อ๋อ
Speedboard คือเป็นแผ่นที่จะอยู่ในตัวรองเท้าของ On ทุกๆรุ่น
อันนี้มีไหมเนี่ย
อันนี้มีครับแต่อยู่ข้างในอย่างนี้อย่างนี้อย่างของ
ซ่อนอยู่
Cloud Swift เนาะ
นี่เขาจะมี
แผ่น Speedboard
Speedboard สีดำๆแล้วคู่นี้ไม่มีแล้ว
ใช่คู่นี้ไม่มีแล้ว
Cloud Surfer ไม่มีแล้วเรียบร้อย
ใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลแล้วก็ทำโฟมตัว midsole เนี่ยขึ้นมาเป็นทั้งชิ้น
อ่า
แล้วก็โฟมตัวนี้จะทำหน้าที่แทน Speedboard ไปเลย ข้อดีคือพอไม่มี
อืม
Speedboard น้ำหนักมันก็จะเบา แล้วก็ ตัวเนี้ยพอมันไม่มีแผ่น Speedboard ปุ๊บเนี่ยมันจะให้ความนุ่มที่มันเยอะกว่า
อ่าใช่
เพราะมันไม่มีแผ่นพลาสติกหรือแผ่นอะไรที่มันคั่นอยู่ตรงกลางนะพี่ปอ
อืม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 
แล้วก็ก้อน Cloud จะเป็นรูปแบบของโดมิโน
ล้มไปข้างหน้า
ล้มไปข้างหน้า สังเกตได้ว่ามันจะเหมือนกับ motion รองเท้าครับเวลาเราวิ่งรองเท้าครับพี่ปอ
ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไป
ดีไปใช่
อ่าโอเค
มันก็จะ smooth เหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนวิ่งได้ท่าทางตามธรรมชาติแล้วก็ smooth
อ่า
Cloudsurfer แล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้ขอขายของนิดนึง
ได้เลยครับ
<laughs> นอกจาก CloudTec Phase แล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือไอตัวสีในการทำสีใช้เทคโนโลยีที่ว่า Dope Dye
โดบได
Dope Dye นะครับก็คือปกติอย่างพี่ปอหรือเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้ว คือเวลาเราทำสีรองเท้าเนี่ยมันจะต้องเอารองเท้าทั้งคู่เนี่ยไปย้อมกับสี
ครับ อือฮึ
ใช้น้ำเนี่ยเยอะมาก
อือฮึ
แต่ว่าอันเนี้ยใช้วิธีการฉีดสีเข้ากับเส้นด้าย
อ๋อ
จะทำให้ประหยัดน้ำไปถึง 90%
อ๋อ
สีมันก็จะเป็นสีแบบอย่างนี้เป็นเฟดๆนิดนึงก็คือใช้น้ำน้อยลงด้วยรักโลกมากขึ้น
อ่าฮะ อ่า
ใส่สบายยิ่งขึ้น
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วคือทำสีบนเส้นด้ายก่อนจะขึ้นรูปเป็นรองเท้า
ใช่ ใช่ครับฉีดสีเข้าเส้นด้ายใช่ครับ
ถูกไหม โอเค
ใช่ตัวนี้ใครกำลังหารองเท้าที่นุ่มที่สุดจาก On ตอนนี้
อ่ะ
Surfer ครับ
เท่าไหร่ครับ Cloud Surfer
6,600 ครับ
6,600 บาท
ใช่ครับ 6,600 บาทครับ
เป็น Daily Trainer
Daily Trainer ใส่วิ่งได้จนถึงมาราธอนก็ได้
คือถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกจริงๆนะแบบมาปุ๊บอยากได้รองเท้าธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายก็คู่นี้ได้เลย
มาคู่นี้ ใช่ ใส่ซ้อมได้ใส่วิ่งได้ได้ทุกระยะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ต้องบอกตามตรงว่า
อ่ะ
อันนี้มันจะเป็น Daily Trainer เนาะคือถ้าสมมติเราต้องการรองเท้าที่มันทำความเร็วได้มากกว่านี้
ครับ
อาจจะต้องไปลองดูตัวอื่น
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
อ่ามีคู่ไหนอีกบ้างครับ
โอเค อันนี้จะเป็น CloudTec
นี่พี่ก็หยิบอันนี้มาแล้วเนี่ยจะถาม ว่าคู่ไอ้คู่นี้กับคู่นี้มันต่างกันยังไงอะ
Cloud Go Cloud Go เนี่ยคือต้องบอกว่า Cloud Go นะครับ มันจะเป็นตัวสำหรับ beginner
อ๋อ
Cloud Go ก็คือจะเป็นตัวสำหรับ
ฮะ
beginner คือเขาก็จะบอกว่ามันจะเป็นเหมือนรองเท้าที่ออกแบบมาให้เป็นเหมือนเครื่องมือ หรือเป็นเหมือนตัวช่วยให้คนเนี่ยฝึกซ้อมไปให้ถึงเป้าหมายของคุณ
อืมฮึ อืม
ตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มวิ่ง เขาจะเน้นให้ความสบายแล้วก็เป็นเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายที่สุด
อืมฮึ
แล้วก็ออกไปวิ่งได้ทันที
อืมฮึอืมฮึ
ก็จะเป็นตัว Cloud Go นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ สำหรับมือใหม่วิ่งได้5โล10โลได้ ใส่ซ้อม
อืมฮึอืมฮึ
ประมาณนี้ครับก็จะแตกต่างกับตัวนี้ เพราะตัวนี้จริงๆเนี่ยก็คือ มันจะเน้นเป็นวิ่งจริงจังมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เริ่มวิ่งมาสักพัก
อืม
วิ่งระยะปานกลางจนถึงไกลได้ ตัวนี้จะเป็นเริ่มต้น ระยะเริ่มต้นจนถึงปานกลาง
อืม อ๋ออันนี้เริ่มต้น
ประมาณนั้น ใช่เริ่มต้นก็มา Cloudgo ได้
อันนี้เท่าไหร่
6,200 Cloudgo 6,200 อันนี้6,600
6,200 6,500 6,600อ๋อต่างกัน 400
Cloudgo 6,200 ใช่ต่างกัน400
ก็เรื่องของดีไซน์เรื่องของอะไรพวกนี้นะแล้วแต่ความชอบ
ใช่แล้วแต่ความชอบ Cloudgo
แต่นี้ก็จะ firm นิดนึงนะเพราะมี Speedboard
firm กว่าใช่ครับ firm กว่า speed มี Speedboard แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นแบบแน่นๆนิดนึง ตรงเอาโซครับ
อ๋อ
มันจะไม่ได้เป็นเหมือนแบบเป็นพื้นแบบอย่างของ
นี่เป็นยางอย่างนี้เลย
ยังไม่เหมือนของพวกแบบ Cloud Swift มันก็จะเป็นแบบพื้นเอาโซตันๆใช่
อ๋อมี traction มีดอกยางนิดนึง
ใช่
เพื่อมันก็จะทนทานกว่าหน่อยนะ
ใช่ครับ ก็คือเน้นซ้อมออกไปวิ่งเลยไม่ต้องกังวลอะไรใส่ Cloudgo ไป
อ๋อโอเคโอเคอ่ะมีรุ่นไหนบ้างครับ
อันนั้นก็จะเป็น Cloudgo ถ้างั้นเราไปต่อกันที่ Cloudflyer ไหมครับ
Cloudflyer
Cloudflyer อันนี้พี่ปอเคยใส่ไหม Cloudflyer
รุ่นนี้เคยแล้วครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัว Cloudflyer 4 ซึ่งก็คือตัว Cloudflyer เนี่ยก็คืออย่างคนที่เป็น วิ่งระยะประมาณ half marathon เนี่ยสามารถใส่ได้
อ่าครับ
นะครับเท้าแบนเท้าล้มก็ใส่ได้ Cloudflyer จุดเด่นของ Cloudflyer คือปกติของ On เนี่ยจะมีโฟมหลายประเภทมาก
อืม
ซึ่งไอตัวเนี้ยมันใช้โฟม 2 ประเภท ก็คือช่วงหน้าเท้าเนี่ยช่วงครึ่งแรกจะใช้เป็น Helion Super Foam
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ ช่วงครึ่งหน้าจะเป็น Helion Super Foam
อ่า
ช่วงครึ่งหลังจะเป็น Zero Gravity
เดี๋ยวดูครึ่งแรกที่เป็นสีเทานี่นะ
ใช่สีขาวใช่ใช่สีขาว
Helion ธรรมดา
Helion Super Foam ส่วนข้างหลังจะเป็น Zero Gravity
ด้านหน้าเป็น ต่างกันยังไงระหว่างโฟมสองตัวนี้
Helion เนี่ยก็คือจะมีข้อดีคือจะเน้นความทนทาน
อือฮึ
ดีดเด้ง ส่วน Zero Gravity ให้น้ำหนักเบา
อือฮึ
ก็คือตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าช่วงหน้าเท้าเนี่ยวิ่งช่วงหน้าเท้าขึ้นไปเนี่ยมันจะทนมาก แต่ว่าคือตรงรองเท้าเนี่ยจะไม่หนักเพราะว่าโฟมตรงส่วนท้ายตรง
ส้นเท้า
ส้นเท้าของเราเนี่ยมันจะเบา
อ่า
Cloudflyer ก็จะมีจุดเด่น
อ๋อ
และตัวนี้ก็จะเป็น Cloudflyer ก็จะมีตัวรุ่นที่เป็น Cloudflyer Wide ด้วยครับพี่ปอ
หน้ากว้างด้วยอ่ะรุ่นนั้นผมรีวิวไปหน้ากว้าง
หน้ากว้าง หน้ากว้างคือของ On ก็จะมีรุ่นปกติกับรุ่นหน้ากว้าง หน้ากว้างจะแตกต่างจากรุ่นปกติก็คือแค่ว่าหน้าเท้ากว้างกว่าปกติ
อืม
4มิลลิเมตร
อืม
ก็จะเหมาะกับคนเอเชีย ก็จริงๆ
อืม
ถ้าใครหารองเท้าซ้อมนะหรือวิ่งประมาณ half marathon Flyer ก็เป็นตัวเลือกที่ดี
นี่ นะเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับที่บอกเมื่อกี้เท้าแบนเท้าล้มใส่ได้
Cloudflyer ใช่ครับ
คู่นี้ได้เลยไหม
ใส่ได้เลยครับ
อ๋อดีนะ
ใส่ได้เลยครับคู่นี้
ใครที่เป็นคนเท้าแบนเท้าล้มอยากได้รองเท้า
ใช่ครับ
On มา Cloudflyer ได้เลยมาลองได้เลย
มาลองได้เลยมาลองได้เลย Cloudflyer
แล้วกับคู่นี้ล่ะ
โอเค Cloud Swift 3 Cloud Swift 3 นี่คือเพิ่งออกมา ถ้าในไทยก็คือเพิ่งเปิดตัววันนี้นะครับ
วันนี้
เพิ่งเปิดตัววันนี้
วันที่27
27 27 วันพฤหัสที่ 27 คือเพิ่งเปิดตัวของทางต่างประเทศนะเขามีปล่อยไปสักพักแล้ว
27ใช่ไหม เออ 27เพิ่งเปิดตัวเลยนะเนี่ย
แต่ว่าของเราเนี่ยก็คือเพิ่งเปิดตัวในไทยนะครับ Cloud Swift เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นตัวที่3เนาะตัวที่
อ่า
1 ตัวที่ 2 มันก็เคยมีมาแล้ว ซึ่งคอนเซปต์ของ Cloud Swift อะครับก็คือจะเป็นตัวรองเท้าที่ออกแบบมาให้ใช้สำหรับการวิ่ง City Run
City Run เหรอ
City Run ครับพี่ปอ
อื
ตัวนี้คือจะเน้นเป็น City Run แล้วก็เป็นตัวรุ่นแรกของ On ที่ใช้ Helion ด้วยนะ ในตอนช่วงที่มันผ่านมา
ช่วงที่เปิดตัว
ช่วงที่เปิดตัวใช่ตอนรุ่น2ครับพี่ปอ
Helion
ใช่
คือโฟม
ใช่ครับโฟม
ก้อนนี้นะแต่
ใช่ครับ
CloudTec นี่คือการขึ้นรูป
CloudTec นี่คือเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดของ On Speedboard
เออ อ๋อ
คือจะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า CloudTec
ภาพรวมทั้งหมดของ midsole ชิ้นนี้นะเรียกว่า CloudTec
ภาพรวมทั้งหมด ใช่เรียกว่าเป็น CloudTec ใช่ครับ
โอเค
ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Cloud Swift 3อย่างที่ผมบอกคือออกแบบมาสำหรับ
ครับ
City Run แล้วก็ตัวตรงนี้คือมันจะออกแบบมาให้เป็นรูปแบบเหมือน sock like เนาะ
นี่ผ้าถัก sock liner คือเหมือนใส่ถุงเท้า
เหมือนใส่ถุงเท้าก็จะมีความโอบตรงข้อเท้าเรา
อืมฮึ
ตัวนี้ก็ใส่สบายใส่วิ่งจริงๆ คือผมเองอะผมเคยเอาไปใส่วิ่ง City Run
อ่า
คือตัวนี้ก็จะมีความ stable
เน้นเรื่องความมั่นคงเป็นหลัก
ความมั่นคงเป็นหลักใช่ครับ
เพราะว่าพื้นถนนบ้านเรามันค่อนข้างขรุขระ อันนี้เราเข้าใจตรงกัน
<laughs> ใช่ เข้าใจตรงกันก็จะมีความ stable แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเอาไปวิ่งลู่หรือวิ่งอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ตามปกติ
อ่า
ตัวนี้หลายๆคนพี่ๆที่ซื้อ On ไปครับ
ครับ
บางคนไม่วิ่งเลยนะ แต่ว่าซื้อ Cloud Swift ไปใส่ทำงานใส่เดินใส่ทำงานเขาบอกสบายมาก
เดินใส่เดินทำงาน
ก็ตัวนี้อยากให้ลองครับ Cloud Swift เอาตัวนี้มันแตกต่างจากตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของ upper เนาะ
อ่า upper เป็นผ้าถักใช่
อันนี้พี่ปอเคยใส่พี่ปอเคยใส่ตัว 2
รุ่นแรกไม่ได้เป็นผ้าถักแบบนี้
นี่คือรุ่นที่ 3
อันนี้ ผ้าถักนะครับยาง
แล้วก็ตรงห้องเครื่องด้านในก็จะมีบุบข้างในขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อ บุให้มันกระชับเท้า
บุบให้มันกระชับขึ้นโอบมากยิ่งขึ้น
โอเค อย่างนี้เท้าแบนเท้าล้มใส่ได้ไหม
จริงๆอ่ะหน้าเท้ากว้างใส่ได้ ถ้าแบบเท้าแบนเท้าล้มผมว่าแนะนำให้มาลองดีกว่า
อ๋อ
มาลองก่อนดีกว่า
ถ้างั้นก็รุ่นนี้น่าจะดีกว่าแต่จริงๆแล้วถ้ากดคนเท้าแบนเท้าล้มนะ
ใช่น่าจะดีกว่า
มาลองที่ร้าน
มาลองที่ร้านดีที่สุดครับ
มาลอง สวมแล้วลองเดินเดินเดินดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ คือเพราะว่าต้องบอกว่าเท้าแต่ละคนบางคนเท้าซ้ายปกติ เท้าขวาแบนเท้าขวาล้ม
อ่าใช่
เราก็จะมีหลายรูปแบบมาก ก็
ใช่
อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมแนะนำให้มาลองกันดีกว่าเนาะพี่ปอ
อืม ใช่ มาลองดีที่สุดนะครับ
มาลองดีที่สุด
โอเค ผ่านไป จริงๆ พวกนี้ก็ Daily Trainer ได้หมดเลยนะ
จริงๆได้หมดเลยครับ
ไม่ได้โฟกัสเป็น support พิเศษอะไรเท่าไหร่นะครับ
โอเค ถ้างั้นเรามาตัว racing ของ On ไหมพี่ปอ
ได้ครับ
ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ใช่ครับ
สูงมาก
สูงมาก <laughs> ผมหยิบไม่ถึง
สูงมาก มีคู่เดียวเลย
อันนี้มีอยู่ที่ผมได้เลยมีอยู่
นี่
อันนี้คือ Cloudboom Echo 2 ไม่ใช่ตัว 3 นะฮะตัวคนจะเข้าใจว่านี่คือตัว 3 จริงไม่ใช่ มันคือตัว 2 ที่เปิดตัวไปปีที่แล้ว
Cloudboom Echo ตัวที่มันจะมี Cloudboom ชุดแรกตัวแรกก่อน
Cloudboom ใช่ Cloudboom ตัวแรก
เออ
Cloudboom ตัวแรกที่ออกมา แล้วก็ทีนี้จะเป็นตัว Cloudboom Echo
ก็คือ
ก็คือจะเป็น generation ของ Cloudboom
generation ที่ 2
gen ที่ 2 แล้วก็ตอนนี้ถ้ามีภาพในอินเทอร์เน็ตที่เห็นว่ามีนักกีฬาหรือ
ครับ
elite หลายๆคนใส่ อันนั้นจะเป็นตัวที่ 3
Cloudboom Echo Tri หรือว่า
แล้วก็จะมีตัว Cloud Tri อีก
ชื่อไม่ถูก อ๋อมี Cloud Tri อีกคู่หนึ่ง
Cloud Tri ที่เป็น prototype นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่าตัวแข่งของ
อ่า
On แล้วกันนะตัว
ครับ
top สุดแล้วก็คือตัวเนี้ยเน้นทำความเร็วนะครับคอนเซ็ปต์ของเขาคือทำให้คุณเนี่ยสามารถทำ
อืม
new PB ในระยะมาราธอนได้
อ่า
ใส่แข่งขันได้เลยนะครับ
จุดเด่นมันเป็นอะไรบ้างครับ
แผ่นก็จะเป็นแผ่น Speedboard เนี่ยจะเป็น infused carbon
นี่ข้างในนี้นะสีดำนี่นะ
เป็น infused carbon นะครับ upper เนี่ยถ้าพี่ปอลองถอดข้างในออกมาแล้วลองจับดูฮะพี่ปอ มันจะเหมือนกับเป็นผ้าแบบเป็นผ้า upper แบบบางที่มันจะเหมือนกับเป็นพวกแบบเสื้อกีฬาหนึ่งชิ้นเลยคือหมายถึงว่าบางมากคุณภาพของผ้ามันเนี่ย
เออมันใกล้ๆผ้าแค่หนาแค่หนาขึ้นมานิดนึง
ใกล้ๆเสื้อใกล้ๆ ใช่
หนากว่าเสื้อกีฬาหน่อยนึง
นะใช่หนากว่าเสื้อกีฬาหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็ตัว traction เนี่ยก็คือถูกออกแบบมาให้ยึดเกาะ ทั้งในพื้นผิวที่แห้งแล้วก็เปียกได้
นี่ สีส้มๆตรงนี้ใช่ไหมฮะ
หน้า สีส้ม ใช่ครับสีส้มตรงนี้ครับแล้วก็เป็นทรง rocker shape
ชัดหน้า
หน้าเชิดหน้าเชิดพุ่งตัวไปข้างหน้า
อืม พรีเมียมมากๆคู่นี้ผมบอกเลยราคาก็พรีเมียมสุดๆที่
จริงครับ <laughs> จริงๆพี่ปอเคยใส่ตัวที่สองนะไอตัวสีเก่าเอาตัวนี้
ตัวนี้แหละแต่สีแรกสุด
สีแรกสุดตอนนี้มีสองสี
เออตอนนั้นยัง 9,000 กว่าบาท
มีสีนั้นแล้วก็สีนี้
ก็ว่าพรีเมียมแล้ว ตอนนี้ล่ะบอกไปสิเท่าไหร่
ตอนนี้ 11,000ครับแต่ว่าตอนนี้ก็มันเป็นตัวแข่งแหละเนาะ
อ่า
แล้วคือถ้าใครที่หารองเท้าที่ performance ที่เรียกว่าจัดจ้านที่สุดของ On ต้องมาตัวนี้
ครับ อันเนี้ยใส่เที่ยวก็ได้หล่อมากบอกเลย
ต้องมาตัวนี้ <laughs> ใช่ใครหารองเท้าคาร์บอนของ
เออ
On มาคู่นี้มาลองดูได้
โอเค ได้เลยครับ
cloudboom echo
เรามาเหลือรุ่นไหนบ้างไหมเนี่ยหรือว่าหมดแล้ว
นะครับ ถ้าของฝั่งวิ่งตอนนี้น่าจะหมดแล้วครับ
อืม
ถ้าเป็น running รถ running หมดแล้ว
ที่ขายอยู่ที่ช็อป
ที่ขายที่ช็อปแต่จริงๆเรามีรุ่นเยอะกว่านี้แต่ว่าเราขายไปหมดแล้วตอนนี้ถ้าที่ช็อปนี้ก็จะเหลือเท่า
ที่นี่ อ๋อ ขายดีไง
<laughs> ขายดี
เรามาถึงปุ๊บหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย
<laughs> ต้องพอพี่ปอมาเลยหมดเร็ว
เออขายดีมากเลย
<laughs> โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนที
ตอนนี้เราอยู่ที่ Mentagram Shop ที่ Emporium ครับ
นอกจากที่นี่แล้วมีที่ไหนบ้างครับ
เราจะมีที่เมกะบางนานะครับแล้วเราก็จะมีที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับพี่ปอ
อืม อือฮึอือฮึ
มีที่เซ็นทรัลชิดลม
อ่า
มีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมีที่สยามทาคาชิมายา
อือฮึ
ที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเปิดที่พารากอนนะครับ
อืม
ที่สปอร์ตมอลล์
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ในปีนี้เราก็จะมีช็อปใหญ่รอติดตามข่าวสารอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคงี้
แต่จริงช็อปเราโอ้มีหลายที่มากๆใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นละกันหรือจริงๆจะไปพบกับไปลองที่ร้าน dealer ของเราก็ได้
ถ้าเกิดใครสนใจ On ก็เข้าไปที่สาขาที่เมื่อกี้คุณทีบอกได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมน่าจะบอกไม่หมดเลยแหละผมจำไม่ได้อะไรเยอะมาก <laughs> ครับ
อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูรุ่นอื่นๆของ On ต่อนะครับ
ได้เลยครับ